ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็กำลังกินอาหารเที่ยงกันครับพี่น้อง ฉลองครับ ฉลองล่วงหน้าเลขออกครับมื้อนี้
ฉลองถืกเลข
คาดว่าสิถืกเลขอยู่ <laughs> อาหาร มาเบิ่งอาหารเฮาครับ
คืออยู่ได้ล่ะเนาะมื้อนี้เนาะ
อาหารเฮาก็สิมีหอยเชอรี่สีทอง
คือหมดทุกคนก่อนเลขออก ผู้ใดก็คือดอก
แล้วก็มีแกงเขียวหวาน แกงเขียวหวาน แล้วก็มีลอดช่อง
ถืกหน่อยก็ดีใจได้
มีหน่อไม้
ถืกเลขก็สด บ่ได้ได้เงินซื้อ สด ถืกเลข แต่ว่าถืกบ่ถืกก็ว่า
อันนี้ก็ ที่ไล่ไปนี่ก็ผู้สนับสนุนก็แม่ปางครับ จากบ้านสวนครับ สนใจติดต่อเด้อครับเด้อ
หอยสีทอง
ครับ อันนี้ก็สาวฮานอยครับ สาวฮานอยกินก้อยตับครับ กับอาหมวยน้อย เป็นมาจากทางดานังหมดแล้วพี่น้อง มาอยู่ลาวดน
มาอยู่ดน
กินตับอย่างเดียว
มาอยู่ดนแล้ว
เออ เว้าเวียดนามก็บ่ได้ครับ นี่เว้าแต่
ลืมหมดแล้ว
มาอยู่ดน
ต้องเฮ็ดตอนนี้ก็นี่ ค่อยสิคือรัฐบาลจำจูน
อันนี้ก็
บ้านเพิ่นเฮ็ดตลอด
ปายุทธครับ เจ้าของช่องไอ้เหมียวครับ เจ้าของบ้านสวน เจ้าพ่อปลูกทุเรียนแถวนี้ครับ <laughs> แต่ว่าบ่ทันได้กินอยู่ดอกหมาก
ปลูกมาแล้ว 6 ปี ทั้งตายยังซ้ำกัน
แต่ว่าหากบ่ท้อแท้ว่าซั่น
บ่แท้บ่ท้อ
เออ บ่ท้อ ปาน
ดูแลต้นตายก็ปลูกใหม่
ไอ้ปานพิธาเนาะ ไอ้ยอมรับแต่ว่าบ่ยอมแพ้พุ้นเด้ ยอมรับว่ามันตายแต่ว่าบ่ยอมแพ้ โอ้ คักขนาด
โอ้ คนก็เจ็บปวดนำ คนเจ็บปวดนำ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาไป
มื้อนี้วันอาทิตย์ครับพี่น้อง ฉลอง ฉลอง ฉลองเลขออก เออ กับทั้งพุ้นก็แม่ปางว่าอันหนึ่งก็ ใช่ล่ะ แม่ปางว่าฉลองมุงหลังคาว่าซั่น ห้วย ไอ้อิหยังก็มีแต่ฉลอง อันตั้งเสาก็ฉลอง มุงหลังคาก็ฉลอง โอ้ย ห้วย กว่าสิแล้วนี่มันสิบ่ฉลองอยู่ 3 เดือนบ่นี่ติ
มันเพิ่นม่วน
เออ เอาครับ ครับ มาพี่น้องครับ บัดนี้กินนำกัน